ถามสุดซอย
แล้วเอมี่เห็นว่าเอมี่ไลฟ์สดขายของขายอะไร
ใช่ค่ะ หนูไม่ได้ไลฟ์ก่อนหน้านี้มีการไลฟ์ขายเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
คนเราแปลกอย่างหนึ่งค่ะพี่ย่าเวลาเราโพสต์นู่นโพสต์นี่ไม่ค่อยมีใครเวลาเราขายของอะคนไม่ค่อย มาสนใจในสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะทำ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งบางทีอะเอมมี่มีเสื้อผ้าเมื่อก่อนเรามีตังค์ใช่ไหมคะเสื้อผ้าแบรนด์เนมเอมมี่เยอะมากเอมมี่ออกมาขาย ตัวละ20 30ตัวละ100 200อะไม่มีใครเอาจริงๆหรอ
อือฮึ
คุณอยากไปแล้วเอมมี่เป็นคนที่ใส่ครั้งเดียวคือจบ
ค่ะ
มันก็คือแบบโห
เวลามันออกงานนะเนาะใช่ไหม
ถูกใช่ค่ะพี่ย่าแล้วทีนี้เสื้อผ้าแบบนี้คุณไม่มาเอาหรออะไรเงี้ยคือเอมมี่ก็แปลกใจก็มาหาว่าเราแบบ โพสต์ให้คนสงสารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอมมี่ก็เลยเลิกขายของแต่เรื่องที่มันดราม่าก็คือเรื่องกางเกงในค่ะ
ค่ะ
มันเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศส
อือฮึ
แล้วเอมมี่ไป ดอนเมืองกำลังจะบินไปต่างจังหวัด เขาลด 70% ค่ะพี่ย่าลด 70% จาก 1,100 บาทกางเกงในตัวนั้นนะคะแล้วก็แถมอีกพี่ย่าแล้วใครจะไม่ซื้อแล้วมันมีคนจ่ายให้หนูคือไปอยู่ด้วยความน่ารักของตัวเองค่ะพี่ย่า
อืม อืม
<laughs> ก็เลยมีคนจ่ายให้แล้วใครจะไม่เอาคะพอเสร็จปุ๊บหนูกลับมาน้องสาวขี้แกล้งน้องสาวแท้ๆนะคะ
ค่ะ
ขี้แกล้งเขาอยากหัดเป็นแม่ค้าไลฟ์สดขายของอะไรเงี้ยกางเกงในตัวนี้นะคะเอาเลยไหมคะเนี่ยมีคือมันจะชอบเป็นกางเกงในที่หนูยังไม่ซักอะไรเงี้ยค่ะพี่ย่าเขาจะมาแกล้งตัวนี้ค่ะขาย15 บาทตัวนี้ให้10 บาทค่ะหนูก็บอกไม่ได้ตัวนี้ 1,100 บาทแล้วมาท้ายคลิปอะค่ะมันจะมีพูดว่าก็มีคนซื้อให้เขาแหละหนูจะเป็นคนเวลาคุยกับน้องหนูจะเป็นปัญญาอ่อนนิดนึงก็
อืม ค่ะ
ของหนูแหละก็มีคนซื้อให้หนูแหละอะไรอย่างเงี้ยหนูจะเป็นคนเล่นกับน้องแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
มันมีท้ายคลิปค่ะแต่สงสัยอะคนอะพอเวลามันเกลียดอะค่ะพี่ย่าเขาก็จะฟังแค่ที่มันสามารถด่าเอมมี่ได้แต่เขาไม่ฟังตรงท้ายคลิปค่ะเสร็จปุ๊บเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไมใส่กางเกงในแพงจังปกติก็ไม่ค่อยมีเงินจะกินอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ
อืม อืม
หนูก็เลยแบบหุยปี๊ดอะแบบหนูแค่บอกว่าพี่คะรบกวนกรุณาช่วยดูท้ายคลิปด้วยนะคะ
อืม
ว่ามีคนซื้อให้หนูหรือพี่จะให้คนซื้อให้เนี่ยออกมาพูดด้วยไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> สรุปพอหนูเอาคลิปมาโพสต์อีกรอบแล้วก็
ค่ะ
โพสต์แคปชั่นเข้าไปอะค่ะเขาก็ลบคอมเมนต์เขาไปแล้ว
อืม
หนูก็เลยมองว่าเกิดเป็นเอมมี่แม็กซิมกว่าเราจะมีชื่อเสียงได้นะโอ้โหเป็น20 ปีเล่นละครตบกับพี่ย่ายังไม่ดังเท่าไอ้ <laughs> ยังไม่ดังเท่านี้เลยค่ะเราเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมการเกิดเป็นเอมมี่แม็กซิมอะทำอะไรมันก็โดนด่า พี่ย่านึกออกไหมคะทำอะไรหนูก็แบบโดนด่ามาหนูเลยมีความรู้สึกว่างั้นไม่เป็นไรเราเอาไอ้คนที่ติดตามเราเยอะที่เขาด่าเราเยอะแหละเราจะแสดงให้เขาเห็น
อืม
แบบ ทำในสิ่งดีๆออกมาให้คนเห็นว่าสุดท้ายแล้วให้เขาเป็นคนที่มาขอความช่วยเหลือจากเราแล้วขอโทษเราแล้วมันก็เป็นจริงๆพี่ย่า
อือฮึแต่ต้องบอกว่าอย่างเอมมี่ต่อให้คนด่าจริงๆไม่ต้องสนใจไหมเพราะว่าคนน้อยคนนะที่จะสามารถหาเงินเป็น10
สุดท้าย
ล้านได้เนี่ย
ตอนนั้นมันเป็นช่วงเขาเรียกว่ามันเป็นช่วงโชคดีแล้วช่วงนั้นหนูเบญจเพสขาขึ้นด้วย
ค่ะ
หนูเป็นคนเชื่อเรื่องดวง
เก่งอ่ะเก่งมาก คำถามสุดท้าย คนทางบ้าน
ค่ะ
อยากทราบ สรุปจะเปิดตัวสามีไหม
หนูไม่ปิดบังค่ะแล้วก็มีเปิดตัวแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เราทำธุรกิจด้วยกันด้วย
อืม
นะคะก็อยากให้เดี๋ยวจะมาฝากธุรกิจแน่นอนโอ้อันนี้อะไรคะแหมก็อยากให้ทุกคนมาติดตามธุรกิจเอมมี่อยากให้ทุกคนเมตตาเอมมี่ในตัวตนของเอมมี่จริงๆหนูอาจจะเป็นคนพูดตรงแต่ความตรงของหนูมันอาจจะไม่ถูกใจใครแต่หนูกล้าพูดได้ว่ามันน้อยคนที่จะตรงเหมือนหนูหนูเป็นคนที่ตรงไปตรงมาใช่บอกใช่ไม่บอกไม่อะไรที่ไม่เป็นความจริงเอมมี่เถียงใจขาดค่ะจริงๆก็
ค่ะ ค่ะแล้วธุรกิจที่ว่านี่พอจะบอกได้ไหมว่าเกี่ยวกับอะไร
มาแต่ว่าเป็นธุรกิจแบบนอกวงการแต่เอมี่เชื่อว่าทุกคนอาจจะมาอุดหนุนเอมี่ก็ได้ค่ะเป็นธุรกิจ
อ่า
ที่ใครในวงการยังไม่ทำกัน
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะก็คอยติดตามกันนะคะวันนี้ขอบคุณเอมมี่มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของรายการถามสุดซอยแล้วนะคะพบกับถามสุดซอยได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 4:20 น.ทาง NationTV ช่อง 22 นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ